ตรงจึงจะได้สาระ
คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะทุกคำเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูก ไม่ว่าคำไหนค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้ไปคิดกันเอาเองฟังแล้วก็ไปคิดกันเอาเองแต่ฟังแล้วก็คือว่ามีความเข้าใจในความจริงของสิ่งที่มีจริงๆถ้าไม่ตรงนะคะไม่ได้สาระจากการฟังเลย เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาและก็เป็นเหตุเป็นผลตามความเป็นจริง คือรู้ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อะไร สี่อสงไขยแสนกัปเพื่อที่จะเข้าใจและรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงๆจึงจะชื่อว่าตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เห็นมีจริงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้หรือเปล่า แล้วรู้ได้ไหมถ้ารู้ไม่ได้ไม่ทรงแสดง มีประโยชน์อะไรถ้าแสดงแล้วตามความเป็นจริงแต่คนอื่นรู้ไม่ได้แต่เพราะรู้ได้จากการที่ทรงพระมหากรุณาแสดงความจริงโดยนัยยะประการต่างๆสำหรับให้ผู้ที่ได้ฟังเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นขณะที่เข้าใจก็ละความไม่รู้ละหนทางผิดเพราะว่าถ้าไม่รู้ก็ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นขณะที่เข้าใจถูกกว่าจะหมดสิ้นความเป็นตัวตนที่เคยยึดถือสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ก็ต้องนาน เพราะว่าความไม่รู้มีนานมากแล้วก็การยึดถือสภาพธรรมะก็นานมาก ถ้ารู้แล้วจะไปไหนนะคะเพราะว่าขณะนี้ที่กำลังเห็นสามารถเริ่มเข้าใจ ขั้นปริยัติจนกระทั่งมีความมั่นคงเพราะเข้าใจอย่างนี้จึงเป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะซึ่งเป็นสติปัฏฐานเริ่มรู้โดยความเป็นอนัตตาไม่มีใครไปบังคับเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่สภาพธรรมะเกิดขึ้นเช่นสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานเกิดบุคคลนั้นจะไม่รู้หรือว่านี่ต่างกับขณะที่เพียงฟังเรื่องของเห็นซึ่งฟังมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเข้าใจลักษณะของเห็นจริงๆจนกระทั่งเมื่อไหร่นะคะที่มีสติสัมปชัญญะเริ่มรู้แล้วก็เข้าใจทีละเล็กทีละน้อยผู้นั้นก็เห็นความต่างแล้วก็เห็นความเป็นอนัตตาด้วยแล้วก็เห็นความลึกซึ้งด้วยว่าไม่สามารถที่จะไปทำให้สติสัมปชัญญะเกิดได้แต่ต้องมีเหตุปัจจัยคือละความต้องการแล้วก็มีความเข้าใจเห็นความเป็นอนัตตา แล้วใครรู้ว่าตรงคะไม่ใช่ใครเลยค่ะปัญญาเท่านั้น เพราะฉะนั้นขณะใดที่ไม่ตรงปัญญาต้องรู้ว่าไม่ตรงจึงละความไม่ตรง รู้ความจริงตรงตามความเป็นจริง ได้ยินคำว่าศีลัพพตปรามาสะเป็นธรรมะใช่ไหมคะประเภทไหนต้องเป็นอวิชชาความไม่รู้และความติดข้องและก็การยึดถือเป็นความเห็นผิดศีลัพพตปรามาสะดับได้ด้วยโสตาปัตติมรรคหมายความว่าก่อนโสตาปัตติมรรคจะเกิดก็ยังคงมีศีลัพพตปรามาสะแสดงให้เห็นความละเอียดความลึกซึ้งของสภาพธรรมะซึ่งเป็นนายช่างผู้สร้างเรือน ว่าสามารถที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าปัญญาไม่รู้ก็สามารถที่จะเกิดไปเกิดไปโดยที่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านั่นคือสภาพธรรมะที่เป็นศีลัพพตปรามาสะเพราะเหตุว่าถ้ามีความคิดที่จะมีสติผิดหรือถูกแค่นี้ค่ะไม่สบายเพราะผิดปกติเพราะฉะนั้นปัญญาจึงรู้จึงละได้มิฉะนั้นจะไปละเมื่อไหร่ก็ต้องละเมื่อมีการจงใจมีความต้องการมีการผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะที่หยาบหยาบเนี่ยนะคะสามารถที่จะเห็นได้แต่ถ้ายิ่งละเอียดขึ้นจนถึงการที่เป็นอนุสัยนอนเนื่องมานานแล้วก็มีปัจจัยเกิดขึ้นให้รู้ความต่างกันของกิเลสตั้งแต่อาสวะที่ละเอียดจนกระทั่งกิเลสซึ่งแล้วแต่ขณะนั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดค่ะปัญญาต้องเกิดขึ้นรู้จึงละได้